สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะมาบอกแนวข้อสอบ ก่อนสอบ เก็บคะแนนกลางภาคอีก 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของระบบประสาทนะครับผม อาจจะดึกหน่อยนะขออภัยนะครับ 2 วันที่ผ่านมาก็จะเป็น6/2 หรือ6/3 ช่วงบ่ายครูก็ติดภารกิจ นะครับ โอเคก็ขออนุญาตงดคัดขออภัย วันนี้มาชดเชยให้ เป็นการบอกแนวข้อสอบนะครับผม โอเค มาดูกันเลยนะครับ เรื่องของระบบประสาทนี่ แน่นอนว่านะครับก็จะเกี่ยวข้องทั้งสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำจนถึงสิ่งมีชีวิตชั้นสูงเลยเริ่มจากพวก พารามิเซียมนะครับมีระบบประสาทแบบไหน connecting fiber หรือเปล่ายูกิน่าระบบประสาทอย่างไรนะครับรับแสงอย่างไรมีอะไรมี eye spot หรือมีอะไรนะครับ ส่วนไฮด้ามีระบบประสาทแบบไหน เป็น nerve net หรือเปล่าพานาเรียระบบประสาทแบบไหนเป็น ganglion หรือเปล่า นะครับก็ไปดูมานะครับผม ส่วนไส้เดือนเนี่ยมีระบบประสาทอย่างไร เป็น 2 อัน ยาวไปตามลำตัวหรือเปล่าเป็น ventricle nerve หรือเปล่าก็ไปดูมานะครับส่วนปลาดาว มีระบบประสาทแบบไหนนะครับ เป็น ring nerve radial nerve ก็ไปดูมาแมลงระบบประสาทแบบไหนเป็นปมประสาทหรือเปล่าหรือเป็น brain ก็ไปดูมานะครับผม มาดูซิ นะครับ เข้าถึงระบบประสาทของมนุษย์ระบบประสาทของมนุษย์เนี่ย แน่นอนศูนย์กลางระบบประสาทก็คือสมองไขสันหลัง มีองค์ประกอบแบบไหนบ้างก็ไปดูมานะครับผม สมองไขสันหลังอยู่ตรงไหน spinal cord nerve net nerve cell เป็นยังไง neural เป็นยังไงนะครับผม ก็ไปดูมานะครับ เดนไดเป็นยังไง axon มีหน้าที่อะไร เดนไดมีหน้าที่อะไร soma cell อยู่ตรงไหนมีหน้าที่อะไรก็ไปดูมานะครับผม อันนี้ ดูมานะครับ โอเคพวกเซลล์ค้ำจุนจุลชีพตรงนี้ก็ไปดูมานะครับ เซลล์ค้ำจุนทำให้สมองคงตัวนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างก็ไปดูมา รูปร่างของเซลล์ประสาทมีกี่แบบนะครับผม ก็ไปดูมาไบโพล่ามีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะครับพบที่ไหนบ้างนะครับผมก็ไปดูมานะครับผม เนาะดูมาหมดเลยนะครับ การทำงานของ ประสาทเป็นยังไงเริ่มจาก รับจากหูเข้ามานะครับ รับจากหูเข้ามา มี sensory มีประสานงาน association มี neuron ก็ไปดูมานะครับผม อันไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ดูมานะครับ ประเภทของสารสื่อประสาทที่ใช้ในภาวะปกติเป็นยังไงก็ไปดูมา ในภาวะตื่นเต้นใช้สารประเภทไหนนะครับผม สารสื่อประสาทจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ มี สารสื่อประสาทมีชื่อว่าอะไรไปดูมานะครับ ความเร็วของกระแสประสาทขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง Node of Ranvier Myelin sheath หรือ ขนาดของเส้นใยแอ็กซอนหรือ อะไรก็ไปดูมาเพิ่มนะครับ ส่วนอันนี้นะครับครูขออนุญาตไม่เน้นเพราะว่า ครูจะไปติวให้พวกเราอีกทีตอน ติวข้อสอบเนาะ โอเค ไม่ว่ากัน อันนี้ข้ามไปเลยนะครับ โอเค มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ นะครับ โครงสร้างและอวัยวะ ประสาทของมนุษย์ โครงสร้างและอวัยวะประสาทของมนุษย์แบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนกลางและส่วนปลายนะครับผม CNS และ PNS นะครับ ส่วนกลางประกอบด้วยสมองและไขสันหลังนะครับ Brain Spinal Cord ส่วนปลายประกอบด้วย เส้นประสาทสมอง เส้นประสาทไขสันหลัง Cranial Nerve กับ Spinal Nerve นะครับผม ไปดูมานะ การทำงานของ ANS Somatic หรือ Autonomic ก็ไปดูมา Parasympathetic กับ Sympathetic ก็ไปดูมานะครับผม โอเคเนาะ ไปดูมาเลยนะครับ CNS ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ พบได้ที่ไหนบ้างก็ไปดูมานะครับ โอเค สมองมีกี่ชั้นก็ไปดูมานะครับ โอเคเนาะ อันนี้มาดูรูปร่างของสมองทีนี้ สมองเป็นส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลัง mid forebrain midbrain hindbrain นะครับ ในแต่ละส่วนประกอบด้วยอะไรบ้างก็ไปดูมานะครับ midbrain hindbrain ประกอบด้วยอะไรบ้าง ทีนี้ สำคัญคือตรงนี้ครับนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างออกเยอะนะ คืออันนี้กูจะแบ่ง สมองส่วนหน้าใช่ไหมประกอบด้วย สมองดังต่อไปนี้แต่ละอันมีหน้าที่อะไรก็ไปดูมานะครับผมออกค่อนข้างเยอะนะ ตารางสรุปก็อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถอ่านได้ตรงนี้ได้ โอเคเนาะ cerebrum ทาลามัสไฮโปทาลามัส สมองส่วนกลางพบได้ที่ไหน ตรงไหนหลงเหลืออยู่นะครับผมก็ไปดู สมองส่วนปลายเป็นอย่างไร cerebellum cerebellum ทำหน้าที่อะไรทรงตัวหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ ความจำกล้ามเนื้อ medulla oblongata มีหน้าที่อะไร นะครับผม ก็ไปดูมา pons มีหน้าที่อะไรก็ไปดูมานะครับ spinal cord ไปดูมา ของเหลวในสมองนะครับ ของเหลวในสมองเรียกว่าอะไร cerebrospinal fluid CSF หรือเปล่าหรือ Gray matter white matter ในเยื่อใน ไขสันหลังก็ไปดูมานะครับผม ส่วน PNS เนี่ย PNS ก็คือระบบประสาทส่วนปลายเนาะ ระบบประสาทส่วนปลายประกอบด้วย 2 อันก็คือเส้นประสาทสมองแล้วก็เส้นประสาทไขสันหลังนะครับ เส้นประสาทสมองเนี่ย มีหลายคู่ด้วยกัน คู่ที่สำคัญมีอยู่ไม่กี่คู่นะครับครูก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ คู่ที่ 1 มีหน้าที่อะไร optic nerve หรือเปล่า คู่ที่ 2 เป็น ใช้ในการมองเห็นหรือเปล่า คู่ที่ 3 เป็นใช้ในการฟังหรือเปล่าก็ไปดูมานะครับผม เส้นประสาทไขสันหลังมีกี่คู่นะครับผมก็ไปดูมา เนาะ เส้นประสาท ระบบประสาทแบ่งจำแนกออก PNS จำแนกออกเป็น 2 กลุ่มก็คือ voluntary และ involuntary เนาะ voluntary ก็คือควบคุมได้อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจและ involuntary ควบคุมไม่ได้ไปดูมานะมีในข้อสอบเยอะนะครับผม ปฏิกิริยารีเฟก เป็นอย่างไร ก็ไปดูมานะครับผม สารที่เกี่ยวข้อง กระตุ้น กระแสประสาทมากเกินไป มีอะไรบ้างยาบ้ายาอีโคเคนหรือ ระงับประสาท ยาที่ไม่ส่งผลให้กระแสประสาททำงานมียาอะไรบ้างไปดูมานะครับผม โอเคเนาะ หมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องของระบบประสาทนะครับผม ต่อไปเรื่องของ การเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตนะครับ เรื่องของการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตก็เริ่มตั้งแต่สิ่งมีชีวิตเริ่มแรกเลย นะครับ สิ่งมีชีวิตกลุ่มของ ที่มีการเคลื่อนที่แบบ amoeboid movement หรือการเคลื่อนไหวไซโทพลาซึมพบในพวกไหนบ้างอะมีบา ลาเมือกหรือเปล่า เซลล์เม็ดเลือดขาวมนุษย์หรือเปล่านะครับผมก็ไปดูมา ยูกรีนานะครับพบในสิ่งมีชีวิตชนิดไหนบ้างนะครับผมก็ไปดูมา แฟกเจลัมพบในสิ่งมีชีวิตชนิดไหนบ้างยูกรีนาหรือเปล่าหรือตัวอื่นๆนะครับก็ไปดูมาเนาะ ซิเลียพบในสิ่งมีชีวิตชนิดไหนนะครับก็ไปดูมา การเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนใช้การเคลื่อนที่แบบไหน กล้ามเนื้อประเภทไหนก็ไปดูมาพานาเรีย เคลื่อนที่อย่างไรกล้ามเนื้อชุดไหนตามโครงตามยาวก็ไปดูมาไส้เดือนก็เหมือนกันนะครับก็ไปดูมา ส่วนไอ้เจ้า แกสโตรพอดหรือหอยพวกนี้ก็ใช้เท้าใช้อะไรเนาะ ปลาหมึกใช้อะไรนะครับหมึกทะเล ใช้ไซฟอนใช้ในการเคลื่อนที่หรือเปล่าก็ไปดูมานะครับผม ดาวทะเลมีระบบน้ำแบบไหน ใช้ในการเคลื่อนที่ก็ไปดูมานะครับ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับ แมลงเคลื่อนที่อย่างใดใช้ข้อต่อและกล้ามเนื้อนะครับเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของแมลงกับคนเนาะ เป็นแบบ antagonism หรือเปล่านะครับ ก็ไปดูมา antagonism คือการเคลื่อนที่สลับกันของกล้ามเนื้อนะครับ อันไหนเป็นท่าการงอแขน เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อชุดไหน biceps triceps ก็ไปดูมา เหยียดแขน biceps triceps หดหรือคลายก็ไปดูมานะครับ ส่วนนี้นะครับ แมลงใช้กล้ามเนื้ออะไรในการเคลื่อนที่นะครับใช้ปีกและกล้ามเนื้อนะครับสัตว์ชนิดไหนมีการเคลื่อนที่แบบรูปตัว S ก็ไปดูมานะครับผม การ เคลื่อนที่ของนก เคลื่อนที่อย่างไร กล้ามเนื้อยกปีก ก็ไปดูมานะครับส่วนภาพนี้นะครับภาพนี้ก็ การเคลื่อนไหวแบบ antagonism เป็นอย่างไร งอแขน ตรงไหนหด biceps หด triceps คลาย ยืดแขน biceps คลาย triceps หดนะครับอันไหนเรียกว่าอันไหนไหน biceps ไหน triceps ก็ไปดูมานะครับผม โอเคเนาะส่วนหน้านี้นะครับสำหรับหน้านี้ก็จะพูดถึง โครงสร้างภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อน cartilage กระดูกแข็ง bone tendon แล้วก็ ligament นะครับ ระบบโครงร่างมีหน้าที่อะไรบ้างก็ไปดูมานะค้ำจุนร่างกาย ยึดเกาะกล้ามเนื้อห่อหุ้มอวัยวะภายในแคลเซียม สร้างเม็ดเลือดขาวเคลื่อนไหวก็ไปดูมานะครับส่วนนี้ก็ขอออกค่อนข้างเยอะนะเนี่ย แผนภาพนี้เลยนะครับแผนภาพนี้เลยไปดูมา ligament ยึดระหว่างกระดูกกับกระดูกจริงไหม tendon ยึดระหว่างกระดูกกับกล้ามเนื้อหรือเปล่า bone marrow เป็นอย่างไรนะครับ ไขกระดูกทำหน้าที่อะไร เนาะก็ไปดูมา กระดูกแกนกระดูกระยางมีอะไรบ้างมีกี่ชิ้นก็ไปดูมานะครับ แล้วก็กระดูกส่วน กระดูกระยางมีกี่ชิ้นมีตรงไหนบ้าง ก็ไปดูมา ส่วนข้อต่อตรงไหน ตรงไหนเคลื่อนไหว ได้อย่างอิสระก็ไปดูมาตรงไหนหมุนได้ตรงไหน อันนี้ก็ไปดูมานะครับ ตรงไหนที่เคลื่อนไหวไม่ได้ก็ไปดูมา <coughs> สำหรับกล้ามเนื้อ ประเภทของกล้ามเนื้อก็ไปดูมาอันไหนกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อหัวใจก็ไปดูมาอันไหนอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจภายนอกอำนาจจิตใจก็ไปดูมานะครับ เนาะ ลำไส้เราอยู่เป็นกล้ามเนื้อประเภทไหนก็ไปดูมาเว้น ตอนย่อยอาหาร ก็ไปดูมานะครับโครงสร้างอันนี้นะครับโครงสร้างของกล้ามเนื้อเนี่ยก็ไปดูมานะตรงไหนเป็นมัสกล้ามเนื้อตรงไหนเป็น fascicle ตรงไหนเป็น muscle fiber ตรงไหนเป็น myofibril ตรงไหนเป็น sarcomere ก็ไปดูมานะครับผม แล้วก็ ตรงไหนเป็น sarcoplasmic reticulum เป็นออร์แกเนลประเภทไหน เป็น ER หรือเปล่า ก็ไปดูมานะ แล้วก็อันนี้ ทำงานอย่างไร โปรตีนหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยโปรตีนประเภทไหน โอเคก็ไปดูมานะครับ ก็สิ่งที่ครูบอกไปเนี่ยคือ ช่วยให้พวกเรานะครับอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้นเนาะรู้จักจุดโฟกัสนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูนะครับหวังว่าจะได้ทำคะแนนสอบได้เยอะๆนะครับสู้ๆครับ เจอกันเรียนจัดเต็มอีกทีในสัปดาห์หน้าๆนะครับผม เจอกันครับ